ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้มาซื้อของได้อะไรบ้าง
ก็ได้หลาย ๆ อย่างก็มีของมากก็อย่างเช่นกระเป๋าอะไรอย่างนี้ก็
เหรอ เหรอ
พวกเอ่อรูปปั้นหินก็ต่อได้ถ้าเกิดต่อ
เราต่อราคา
ต่อสุดๆอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ก็ก็ไม่ซื้อแต่ว่าก็ก็อยากให้ซื้อ
เหรอ
อืม
นะนะครับน้องๆนี่มากับคุณพ่อคุณแม่
ก็มากับคุณพ่อแม่
จากที่ไหนโคราช
อุดร
อุดร
อุดรน้องมาจากอุดรใช่ไหมนะครับถ้าเพื่อนๆดูทีวีอยู่ในขณะนี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับเพื่อ บอกว่าถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวเวียดนามนี่อยากจะให้มาเที่ยวเมืองไหนพอรู้จักจำได้ไหม
เมือง
เมืองเลย
ก็ฮานอยนั่นแหละเพราะว่าเป็นที่เที่ยว
ฮานอยคือเมืองหลวงของเวียดนามเนาะ
ค่ะ
อืม
อ้าวนะครับเอาละครับน่ารักมากโอเคครับ เปิดใช้บริการรับสายเออคนขับสกูตเตอร์เลย ไป ใช้เนี่ยอะไรมันหมดตั้งแต่อยู่น้องคาย
Just a moment.
เอาละครับ สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับสำหรับโปรแกรมของเราวันนี้นะฮะตอนนี้นะครับหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมตื่นจากที่พักพร้อมกับทีมงานคาราวานนะครับที่จะได้วางโปรแกรมกันด้วยนะครับวันนี้ วันที่สามแล้วนะครับของโปรแกรมที่เราจะได้เดินทางนะครับไปจุดต่างๆที่เราต้องการที่จะได้พาคณะคาราวานของเราไปด้วยนะครับแล้วก็จุดๆที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือโรงแรมที่ทีมงานคาราวานของเรานะครับได้พักกันเมื่อคืนแล้วก็บริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับนี่คือจุด ริม ฝั่งทะเลหรือว่า เขาเรียกว่า ฮาลองเบย์นะครับเมืองฮาลองเบย์นะครับผู้คนที่นี่นะครับตื่นแต่เช้ามานะฮะเขาก็จะมีการ ทำมาค้าขายแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้เขากำลังหยิบกำลังต่อรองในเรื่องของ กุ้งสดนะครับแล้วก็ยังมีผู้คนที่กำลังขายของอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับผมเองนะฮะกำลังที่จะเพิ่มเติมในส่วนต่างๆนะครับและก็สิ่งที่เราจะได้ติดตามชมกันด้วยนะครับโปรแกรมวันนี้เห็นบอกว่าจะมีการล่องเรือไปด้วยนะครับก็คือภาพที่เราเห็นในขณะนี้นะครับนั่นคือปลาที่ เรามีการซื้อขายกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีปูด้วยนะฮะมีปูแล้วก็ ยังมีพวกปลานะครับนี้น่าจะเป็นปลาที่เก็บมาจากทะเลตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่เราตื่นแต่เช้ากันด้วยนะครับคือสนามตรงนี้นะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกกำลังกายตั้งแต่เช้าๆนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนที่มาออกกำลังกายที่นี่อากาศสดชื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดตามภารกิจนะครับว่าทีมงานคาราวานของเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราจะล่องเรือไปจุดไหนไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้นะครับขบวนรถของเรานะครับก็ได้ทยอยเข้ามายังเขาเรียกว่าท่าเรือใช่ไหมคุณจานันครับ
ใช่ครับที่นี่เป็นท่าเรือที่สำคัญที่สุดของชาวฮาลองนะฮะเป็นท่าเรือสำหรับการท่องเที่ยวเพราะฮาลองเนี่ยเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่ใหญ่มากอันดับหนึ่งของโลกครับผม
ครับ ครับ ฮะ ครับก็คือณจุดบริเวณตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะมาฮาลองก็ก็ต้องมาล่องเรือตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับ
นะครับมันมีความน่าสนใจยังไงครับกับการที่เราจะล่องเรือไป
ครับสำหรับการล่องเรือที่นี่นะฮะก็ในอ่าวฮาลองเนี่ยจะมีภูมิประเทศที่แปลกตานะครับด้วยน้ำที่สีสวยสดเขียวเป็นเขียวเป็นมรกตนะครับแล้วก็ภูเขาที่สูงตระหง่านสีดำสวยเป็นลักษณะเหมือนกับภาพวาดของจีนครับ
ครับ ฮะ อ๋อจะใช้เวลาเดินทางไปนานไหมฮะหรือว่าไกลแค่ไหนครับกับการล่องเรือไป
ครับสำหรับการล่องเรือนะครับก็โดยปกติเนี่ยจะเป็นจะเป็นเซตนะครับจะอยู่ประมาณราวๆห้าชั่วโมงครับผม
ครับ
ก็แต่ว่าในห้าชั่วโมงนี้เราจะไม่เบื่อกันเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าจะมีทั้งการดูถ้ำการชมชาวชีวิตชาวเลนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ยังไปล่องดูธรรมชาติที่สวยงามครับผม
ฮะนะครับแล้วก็ทีมงานคาราวานจากสมาคมรถบรรทุกขนส่งสินค้าภาคอีสานของเราในวันนี้นะครับก็จะ ล่องเรือกันก็จะนั่งเรือได้กี่คนยังไงฮะ
ครับสำหรับการลงเรือนะครับก็จะ limit สมาชิกที่ลงเรือได้เนี่ยลำละห้าสิบท่านนะครับ
ครับ
สำหรับในรอบนี้เราก็จะแบ่งเรือเป็นสามลำ
สามลำนะฮะโอเค
ด้วยสมาชิกเราที่มีถึงร้อยคน
ครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะฮะครับขอบคุณมากครับคุณชายแดนครับโอเคครับ
ครับผมยังไงตามไปดูกันครับผม
Người tình quê khơi người tình quê có nhớ xin trở về.
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือกับท่านนายกและก็ทางคณะทีมงานนะครับที่ได้ร่วมเดินทางมาคาราวานในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับและก็รายการนี้ที่เราพยายามที่จะสร้างสรรค์นำเสนอสิ่งดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้เกิดความเข้าใจและก็ หลายๆท่านจะได้รู้ถึงที่มาของสมาคมชมรมรถบรรทุกขนส่งสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับนะวันนี้เราก็ได้มาร่วมกันอยู่ที่นี่นะครับท่านนายกขวัญชัยก็อยู่กับผมนะครับเรียกว่าเป็นบรรยากาศสดๆที่เราพยายามที่จะได้นั่งพูดคุยท่านนายกครับ จริงๆแล้วนะครับบางคนก็ถามว่าเอ๊ะเป็นการมาในครั้งนี้เราไม่ได้เพียงความสนุกสนานเท่านั้นนะฮะเห็นท่านนายกบอกว่าจะเน้นความบันเทิงแล้วก็สิ่งที่จะได้ก็คือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับสมาคมนะครับตรงนี้ท่านนายกคิดว่าการมาครั้งนี้นะครับท่านนายกคิดว่า มันจะเกิดประโยชน์กับทางสมาคมอย่างไรบ้างครับ
คือเอ่ออันนี้เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของสมาคมนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจัดให้ให้มีทุกปีนะครับ
ครับ
การเอ่อการจัดคาราวานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นการสำรวจเส้นทาง
ครับ
ซึ่งเป็นเส้นเส้นทางหนึ่ง ซึ่งจะทำการขนส่งสินค้าข้ามแดนระหว่างไทยลาวเวียดนาม
ครับ
ซึ่งในในอนาคตอันใกล้เราจะเห็นรถไทย มาวิ่งในเวียดนามและในประเทศไทยจะเห็นรถจีนรถเวียดนามมาวิ่งในไทยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยถือโอกาสมาสำรวจเส้นทางพาสมาชิกนะฮะมาดูเส้นทางมาดูภูมิประเทศว่าเรา
ครับ
เราจะทำยังไงเตรียมการยังไงนะครับ
ครับก็คือเหมือนกับว่าต่อไปในอนาคตเราอยากจะให้ทางผู้ประกอบการรถขนส่งสินค้าเนี่ยได้มาส่งสินค้าถึงภาค
ครับ
ถึงถึงถึงประเทศเวียดนามเลยนะฮะ
ถึงเวียดนามครับ
ครับตอนนี้มันมันมันโอกาสมันเป็นไปได้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ดำเนินการไปได้ส่วนหนึ่งแล้วครับตอนนี้เรามาถึงประเทศลาวแล้วนะฮะ
อ๋อ ครับ
ในส่วนของเวียดนามนี่ก็ยังติดขัด
อืม
บางประการในสำหรับประเทศเขานะก็ยังห้ามพวงมาลัย
ครับ อืม
ขวาของเราวิ่งอยู่ครับ
นะ ครับแล้วมาในครั้งนี้เราได้มาเจรจาได้พูดคุยกับทางเวียดนามยังไงบ้างฮะ
ก็ทางนี้เราทางทางนี้เรามอบให้ทางบริษัททัวร์นะฮะเป็นผู้ประสานมาให้
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็ยินดี
ครับ
อยากให้ทาง ผู้ประกอบการในไทยเข้ามาดู
ครับ
ในประเทศเขานะฮะเพื่อเราจะไปเตรียมการความพร้อมในอนาคตต่อไป
ครับถ้าเกิดเราได้รับการ ให้เกียรติหรือว่าต้อนรับเปิดโอกาสให้กับทางเราได้มาขนส่งสินค้าที่ประเทศเวียดนามตอนนี้นะครับนอกจากจะเกิด งานมากขึ้นของผู้ประกอบการใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดรายได้นะฮะตรงนี้ระหว่างประเทศนั้นท่านมองว่า ในด้านเศรษฐกิจนี่มันก็จะต้องดีขึ้นงานเราก็มีเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้แน่นอนครับเพราะว่าเราก็เป็นก็เหมือนขยายนะฮะ
ครับ ครับ
มีโอกาสขยาย ขยายช่องทางการขนส่งนะครับ
ครับเราจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของเส้นทางหรือจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการมากขึ้นไหมฮะ
ก็อันดับแรกผมคิดว่ามีปัญหาในเรื่องของเส้นทางพอสมควรนะครับจากที่ที่เราผ่านมาเราการเดินทางที่ผ่านมาเราเห็นว่าเส้นทางบางตอนก็
ครับ อืม ฮะ
รถ รถบรรทุกใหญ่ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปมาได้นะฮะ
ครับ ครับ
ต้องมีการพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องให้โอกาสทางเวียดนามเขานะครับ
ครับทำไม ท่านนายกถึงได้อยากให้ผู้ประกอบ